ท่านใดที่มีอาการฉี่กะปิดกะปอยนะเจ้าปวดฉี่บางครั้งนี่ฉี่แล้วเหมือนจะบาสุดนะเจ้าปวดอยู่หั่นนะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะเจ้า วัน สวัสดีเจ้า ปะกันแหมแล้วเนาะ phattasupasit เจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรใกล้ตัวสมุนไพรข้างบ้านเจ้า ต้นมะนาวหรือว่าต้นมะนาวเนี่ยเจ้า กำลังติดลูก ดกขนาดเจ้า เป็นดอกตั้งไหนกันนักเนาะ วันนี้สรรพคุณของมะนาวนั้น ช่วยท่านได้เจ้าเป็นสมุนไพรที่เฮา มักจะมองข้ามเนาะ คิดแต่เพียงว่าคงใช้แต่ลูกเปิ้นตะอันมาทำกับข้าวกับป่าใบเปิ้นก็เป็นสมุนไพรเจ้าคุณผู้ชม วันนี้ท่านใดที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอยนะเจ้าปวดฉี่บางครั้งนี่ฉี่แล้วเหมือนจะบาสุดนะเจ้าปวดอยู่หั่นนะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะเจ้า วันนี้ ใบมะนาวช่วยท่านได้เจ้า ใบมะนาวแบบนี้เจ้าเฮาเลือกใบแก่ๆเนอะ แบบนี้เจ้าเอาใบแก่ๆเลยนี่แบบจะได้แบบนี้ ใช้ประมาณสิบห้าใบเจ้า สิบห้าใบเนาะต่อน้ำหนึ่งลิตรเจ้า ต่อน้ำหนึ่งลิตรเอาไปต้มนานสิบนาทีแล้วเจ้า จากนั้นก็เติมน้ำตาลน้ำตาลทรายนะเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะเจ้าลงไปเลย แล้วเราก็ดื่มจิบระหว่างวันนะเจ้าเช้ากลางวันเย็นท่านใดที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอยอย่างที่พัดว่าเนาะ ใช้สูตรนี้เลยเจ้า อาการต่างๆจะทุเลาเบาบางและหายไปเลยเจ้าโดยการใช้ใบมะนาวเนี่ยช่วยรักษาอาการฉี่กระปิดกระปอยเนาะบางท่านก็ปวดเจ้า เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำทั้งๆที่บ่ได้ฉี่อาเจ้ามันปวด เป็นหนักถึงขนาดที่ว่า ปวดมวนท้องน้อยเนาะลองใช้สมุนไพรใบมะนาวดูเจ้าสูตรนี้ได้ผลแต่แต่เจ้าคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดตัวเนาะ วันนี้พัดต้องลาไปก่อนปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า